ตาปู่คือผักค้างปูพุ่มปูบุญคุณเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้อเออลูกร้าน ป้าที่ท้องมาพูงามกระดอกกระเดือ คักแน่แท้
มีแต่รุ่นสาวๆเด้ปู่
บ้านที่ท้องมีแต่รุ่นเก้าสิบเนาะ คักแน่เนาะ พ่อบอกตัวอายุตัวอายุ โกหกประชาตัวเด้อเขาถ้าเขาว่าให้เป็นนางสาวนี้พอว่า ให้ว่าอายุห้าสิบว้ายคืออายุห้าสิบเราว่า
อืมห้าสิบได้บ่
บางหารว่าให้ตัวสิบห้าบาทนี่ผู้ใดเก่าสิบบาทนี่จะว่าเก่าสิบแล้วบาท
อืม
ให้ว่า กูจักว่าว่าเก่าสิบ ให้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยว
<laughs>
ไม่
ใจจะ
อ๋อยังไม่ขันยุติพอว่าขันอ้าวพ่อรักต้องการรำลึกก่อนนะลูกนะอืมนะ มาลูกมา เอออ้าวพ่อถือไหวพ่อหายแล้วลูกเด้อหายมือโขกมือรากมือโขกมือมาสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายท่องไหลเข้ามาบึ้ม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 ผมเด้อบ่เป็นธรรมดานะ ป่าที่ทั้งวันหนามาถือได้ร่ำง่ายๆฟัง
อืม
วันนี้เนี่ย มันสิบ่ได้หลาย
มีแต่ผู้งามงามบ้านมาฝ่อนงามให้น้องป่า ชาวผู้ไทยละคนโต อยากไปโชว์ดูบ้านเพิ่นเด้หนออ๋ออ๋ออ๋อ คักแน่เนาะ ไอ้ถูกใจตู้ตาละ มีแต่คนสวยสวยสวยสดงดงามเนาะฝ่านั่งฝ่านั่งสวรรค์ได้ไม่ใช่ธรรมดานั่งร่ำหรือว่าจะได้เป็นนั่งร่ำมันไม่ธรรมดาได้นั่งฝ่านั่งสวรรค์ตรงนี้
อืม
อืมมันไม่ธรรมดาเขาเอิ่นพรสวรรค์ใช่ไหม เออผู้ใดพรงามร่ำมวลมีพรสวรรค์ตรงนี้มืออรชรอ่อนแอนตรงนี้ เคยอยู่ทั้งสวรรค์ทันผ่าตรงนี้บังชาธรรมดาละ เออบ่มันธรรมดามือนี้ได้มาร่ำสักการะบูชาองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าทองนะลูกเนาะได้รำสักการะบูชารำถวายองค์ปู่เพราะว่าอายุเก้าถุง คักแน่เนาะ ผู้รักคนเก่าถุงตรงเป๊ะนะพ่อ นางนี่นี่ก็ตรงเป๊ะเนาะ
ตรงเป๊ะ
โตได้ได้ยิบเดียวพอเอ้ยคอหิ่งนี่แหละ คักแน่เนาะ คือตรงโคตรตรงเกินนะพ่อว่าฉันว่า เออ ก็ได้ได้ละพอว่าได้เต็มที่แต่ว่าเงินขอเป๊ะเลยขอเป๊ะเลยไม่เป็นไรจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้มาลูกมา เออรับจาน คารวะก่อน
โซบีดาปี
ของอีร่างหลางคือว่าจัง
ปีซื้อ
สุภาพรนี่กาพึก
อยู่ใส่กระดาษ
สุภาพรโอ้ยถามว่าถือได้โชคได้ราบข้อเคยเรื่องห่างว่ามึง
สิซื้อ
ถามว่าถือได้โชคได้ราบได้โชคได้มันได้ไปนักคือว่าได้แรงมาร่ำสักการะบูชาถือได้โชคไงอยู่แล้วลูกเด้อ
ไม่ได้เขียนไว้ แต่จะซีมาอยู่บ่ ไม่เขียนอยู่
เออจะได้อยู่จะได้อยู่ไม่เป็นไร ใจเย็นเดี๋ยวพ่อจะให้มาลูกมา ไอ้หลายผู้หลายคนมาลูกน้องไม่ต้องกูจบผมงามงาม มางามค่ะงาม เท้าผู้ไทยบางคนโตผู้เล่นทำไมพอเป็นบ่าวโอ้ยมันมันธรรมดาว่าคือบอกว่า
จ้า โอ้ย
มันธรรมดาคือบอก อันนี้ของอีร่างหลักเขาเคยเวลหายไม่วิ่งผ่าผายออกไปแล้ว
ค่ะ
เหลือแต่ขอโชคนะพ่อ
ค่ะค่ะ
ขอสองตัวตรงก็ได้พ่อไม่เอาถามก็ได้กันว่าอะไร
เอาไว้เอาหก
พักนะไอ้เนาะ
หกเรียนแถว
ต้องได้ใช่ไหมลูก
จ้าจ้า
ไม่ได้ไม่ได้นะพ่อลูกต้องมาหาพ่อทำยังไง
มื้อนี้ตั้งใจมาหาปู่มาลัดคิวเลยปู่
ขอรับคิวได้ไหมใช่ไหมลูก
จ้า
อ้าวเดี๋ยวพ่อจัดให้ชื่อว่าอะไรนะลูกนะ
ลุงทองฝ่ายส่ง
ลุงทองฝ่ายถุง
ค่ะ
เป็นหยังถือว่าอะไร จัดเต็มจัดหนักนะลูกนะ
สาธุ
ได้นะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ใจเย็นเดี๋ยวก็ได้นะลูกนะ อาบานดีของผู้ใดลูก เออมาทางไหนลูก
ย่อมันใจ
เอออีรักจอยบอกเขาอีรักจอย อีรักจอยบอกอ่ะอีรักจอยพ่ออยากได้หลาย
จะคุยกันด้วยเอง
เป็นหยังคือ
ทำสำนัก เอาให้ถึงเดียว
ได้หน่อยพอพอเอ้ยอีเดียวว่าทำไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้ใหม่เนาะโอเคเนาะ ถามว่าข้อแข็งไม่หายว่ามึงถามว่าคืออะไรโชคได้รับมาจัดหนัก เต็มที่เลยนะอย่าบอกใครก็นะ พ่อบอกว่าอะไรกับพ่อมูหลายว่า ถ้าอย่างนั้นมูกับว่ามาพรหายเลยว่าขั้นพ่อหายน้ำกันว่าทางนี้คู่ไหวเราเลย
ขอในแม่กระดาษแม่น่ะ
เดี๋ยวพ่อจัดให้จัดเต็มด้วย
เขียนชื่อไหม
เออเขาขายอีกว่าไป
เจ้าค่ะ
เออของอีร่างหลาง พอเออถึงได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาน้ำคืนบ่งามได้
ขอได้แม่กระดาษค่ะ ที่จะได้กระดาษไป
คิดเรื่องนั้น ถามว่าเขาเคยไม่ห่างว่าถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมาทำมาติดตามมานะลูกนะ แต่ได้โชคใหญ่เข้ามาอยู่นะลูกนะ
เจ้าค่ะสาธุ
ใจเย็นนะลูกใจเย็นถ้ามาหาพ่ออะไรก็สบายอยู่ สบายอยู่นะ
โอ้เจ้าค่ะ
ได้นะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะประทานโชคลาภให้นะลูกนะสมเด็จมหาโพธิ์ มาคารวะ
ผู้ใดเสร็จแล้ว
อ่ะ ดีแล้วดีแล้วเออไม่เป็นไร งานจะได้โชค
ผู้ใดได้
อ่ะเขาใครมาลูกมามาคนเยอะนะลูกนะอันนี้มาจากไหน
นี่แหละไปเข้าไป
ทยอยเข้ามา
อยู่อุดรนี่นะคะ
เอออยู่อุดรอีกพ่ออยู่ใกล้ๆหมดแต่แรกยินชื่อเสียง ทักแน่เนาะ
เขาอยู่อ๋อ
ถามถามว่าจะได้โชคได้ลาภได้ได้อยู่เด้อลูกเด้อเพราะเห็นเรื่องหายว่ามึงรู้เอานะ
ผู้ใดจะขึ้นมาก็เที่ยว
เดี๋ยวก็มีโชคเข้ามานะลูกนะ อธิษฐานจิตขอบุญบารมีปู่ชีพขาวปู่ตานะลูกนะ
ไปอยู่เฮือนใหม่ค่ะ
เออเดี๋ยวก็ได้โชคหรอก
ปู่คะหนูย้ายมาอยู่บ้านใหม่เป็นจังไดคะ
ฮากามา
ย้ายมาอยู่บ้านใหม่อยู่ที่ไหน
อยากจากคำตะกร้าย้ายมาอยู่นี่
อยู่อุดรใช่ไหมลูก
ค่ะ จากคำตะการย้ายมาอยู่อุดร
บ้านเลขที่ใดบอก
ถามบางงานมาดูมันถูกต้องบ้านเลขที่เท่าไหร่
สามเก้าศูนย์ทับสี่สามค่ะ
สามเก้าศูนย์ทำไมไม่เอาศูนย์เก้า
มาบ่ทันคณะ
เราไปทีหลัง
สามเก้าศูนย์ทับสี่เก้าถามว่า
สี่สาม
ดีไหม
หมดแล้วบ่กัน
อ้าวสี่สามมันไม่ใช่สี่เก้าว่ะ
ค่ะสี่สามค่ะ
คิดว่าสี่เก้าเนาะ
สี่เก้าฟัง
อันนี้สี่สามเนาะไม่ใช่สี่เก้าว่ะ
จ้า
อ่า
เนาะ ถามว่าพอบ้านเลขที่ มองไม่ยุ่งคือดีว่ามาว่าอย่างดี
จ้า
จ้า
ดีมากเลย
สาธุ
จะค้าขาย
ทำให้ถูกต้องนะ
สาธุ
ร่ำรวยต่อ
ลูกนะ
สา
ไปอยู่แล้ววะ
ถามว่าขาขายไปได้ไปได้นะลูกนะอืม แต่ต้องอดทนสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะลูกนะต้องทำใจนิดหน่อย เพราะเป็นอย่างแบบไปได้อยู่ได้แล้วลูกนะ
มันหมู่ก็ขึ้นฮอดขึ้นฮอดหมู่จ้าหมู่มากก็ได้
อืม ได้หรือเปล่าลูกใจ
ให้เที่ยวมาหาปู่นี่เนาะปู่เนาะ
ใจเย็นใจเย็นนะลูกนะ
อยู่ใจปู่ประเทศมาหาปู่แล้วมา
ไกลบ่ไกลมาเพิ่มปู่เด้อยายเด้อ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอธิษฐานถึงนะลูกนะ
เดี๋ยวจะเที่ยวมา
จ้า
เออเดี๋ยวก็มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานไม่เป็นไรอืมอ่ะ บ้านเลขที่สี่เก้าพ่อเบิ่ง
จ้า
เข้าใจ
ขั้นบ้านเลขที่ที่เก่าจะเป็นสิริมงคลแต่ได้โชคได้ลาภนะลูกนะ
จ้า จ้า
จ้า
น่ารักมันเป็นน้ำบ้านเลขที่อยู่นะเนาะ
จ้า
เสียงฝนและเสียงลม
วันที่สิบเก้าหางมีโดน
บ้าน
ไปมันเราก็เอา
จ้า
ธรรมดาติลูก
นางภวัน
อีนางรามมาแต่คำประกาศ
ถ้า
จ้า ภวันอุปรากับมาน้ำเธอแรก
อ๋อ อีพอของตามาเราพออยากโชคบารมีอีพอตาว่า
จ้า ใจ ใจหันมาก่อนแล้วตั้งแต่ใด
เออถามพระของเงินเรื่องหายว่ามึงเด้อเด้อ
ก่อนเข้าไปกัน
ถามหาถูกหาหราหาถูกหาหมากับพ่อดีใจน้ำมูนะลูกเด้อพ่อได้หอยได้แค้นพ่อได้กินได้ทานนะลูกเนาะเออจะได้อยู่นะโชคมาขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้ออายุวันนะสุขภาพจะเริญเจริญลูกได้อยู่นะลูกนะ เออใจเย็นลูกใจเย็นเด้อเอาได้ลูก ได้ทุกคนมาวันนี้ได้ทุกคน
สาธุ
คนไหนไม่ได้รู้จักไหมนั่งอยู่ตรงนี้รู้ไหมคนไม่ได้คือคนไม่ถือ
ไปไปเลย
ถ้าคนไหนถือคนนั้นได้เข้าใจไหม เนาะ
แอนลูกกระตอกกระตาเดียว
ตอนนี้ดวงแล้วค่ะมา
มาอีกแล้ว
เอาแปลงแล้ว
บ้านเมืองเขาได้กับว่าได้กับพอจะคือคือหนัง ไม่ที่เอานิ้วได้พอแต่ว่ามันกับว่าได้เต็มที่ เนาะ อยากได้เต็มที่ใช่ไหม ว่านี้เอาเต็มเต็มเลยไหม หามข้างแล้วถือหลายหลาย หามข้างแล้วไอ้พ่อ ไอ้เหลือแล้ว ดีใจหลาย
พี่นาแจ้งให้อยากไป
เออหอดจากไขมันหอดมืออื่นผู้ที่เลยออก ข้างแม่มาคือว่าคือสิบหกเนาะมืออื่นถือว่าอันนี้เนาะ มันคือนั่นออกอีกแค่น้องว่าถ่าย มันจังคักจัง เนาะ อันนี้ถามมาคือได้โชคได้เด้อเด้อได้โชคอยู่นะลูกนะได้เล่นเดี๋ยวพ่อจะให้ เนาะ โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เออเอามาเป็นไรลูกมา
ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วแล้วก็ออก
เออของอีนางหราคนหนึ่งคือว่านางปาพิดา ใช่ไหมลูก ถามว่าถึงมีโชคมีหลักมีโชคมีหมานบ่พอเขาแข็งมีหมานมีบ่พอไม่ นี่อย่างพอเขาแข็งมีหายมีบ่ ถามว่าขอถึงมีหายบ่มี ถามหาโชคหาหลักหาโชคหาหมานจะได้เร็วๆนี้นะลูกนะ ถึงไม่โชคเขามาดูได้ลูก เป็นอย่างคือต้องระวังอย่าง ถามว่าขอถึงเรื่องหายว่ามึงแต่ต้องให้ระวังไม่รู้ว่าจะระวังอะไรเนาะ
ระวังนะเนาะ
ระวังถือถือรางวัลที่หนึ่ง ตั้งใจฟังระวัง
ในถือรถ
โต๊ะไก่เหมือนโทรศัพท์
ไปแม่ได้
ให้ระวังนะเด้อค่ะบอกว่า มีเงินหน่อย หักแม่เนาะ นี่แหละให้ระวังตัวนี่แหละระวังรางวัลที่หนึ่งหักแม่เนาะ เออถึงไม่ถูกไม่รักเรื่องเรื่อง
ขอกระดาษแม่จ้ะ
เออพ่อบอกว่าระวัง ระวังจะถูกรางวัลรางวัลที่หนึ่งนะ เออไม่เป็นไร ได้แล้วต้องมาจัดนะจัดนะจัดนางรำชุดใหญ่เลยชุดใหญ่ไฟกระพริบนี้ว่ามันธรรมดา
เอารถทัวร์มาเลยจ้ะ
เออโอเคนะลูกถึงไม่โชคไงแล้วลูกเออ เออโชคไงแล้วลูก ได้เด้งเดี๋ยวก็ได้ใช่ไหมลูกอันนี้คือว่าจังไหน
ห้าสาว
สุภาวารี
ห้าสาวอยู่ห้าสาวอยู่พอเดิม
เพราะเรื่องเรื่องหายถามหาโชคหาลาภคือได้คือกัน ได้ ได้หลายก็พอได้หลายขั้นคือหลายเมื่อ แต่ขั้นคือหน่อยก็ได้ ได้เขา คือได้อยู่แล้ว
สิได้อยู่
ได้เป็นหยังคือบ่ได้ ไปนับบ่กลับมันไม่บ่ได้ ใครกลับได้ด้วยมันเป็นหยังคือบ่กลับ
บาท
ชื่อเลขเก้าศูนย์เป็นหยังคือบ่กลับ
ลงสองเทื่อสามเทื่อก็ส่งแต่เก้าศูนย์นะบ่
คักแน่เนาะเป็นน้ำจากของบ่กลับ
แม่นปูแม่นแล้ว
กลับเหรอ
บัดนี้
ทำไมเหลือใจ
ปูจับมือให้กลับแล้วเด้อบัดนี้ผู้พาเป็นผู้เขียน
เออเขียนให้หนังเขียนว่าหูจักกลับ แต่มาบาทพอกันนักกลับแม่บอกค่ะ
จ้า
ว่าน่าเอาใหม่เยอะจะให้โชค
จ้าจ้า
ใจเย็นใจเย็นได้ทุกคนมาลูกเนาะไม่เป็นไรอ่ามาอีกใคร
เดี๋ยวแต่ง ไปเลย
ของอีร่างราคือสวยคักแน่นะ
เอาให้สวยบ่คะ คือจะพูดอยู่บ่
สวย สวยสวยคนอะไร
สวยแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนอะไรจะสวยขนาดนี้
สาธุค่ะ
คักแน่เนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
เออป่วยบ่ป่วยก็ถือเป่า
อ้าวปูกับ
มาคักมากแน่แท้
บอกอุ้ยหนูตาเอากระตาเงินมาใส่เหรอได้
อืม
อ้า
คนถึงไม่โชคกันมาจะพัน
กาสาธุ
เออ ถามว่าถึงไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หมา
ยับเข้าใกล้ปูก่อน
เพราะเค้นไม่หายว่ามีแล้วลูกแล้วถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมา
จังจังชิวๆจ้ะจังชิว
จะได้เร็วๆนี้นะลูกนะ
นั่น
สาธุ
ใจเย็นใจเย็นได้ทุกคนได้ทุกคนทำไมจะไม่ให้
มานับกันมานับกันมีโชคมาทุก
ค่ะป้าได้เนาะได้
เออ
คนเนาะ
ได้ได้ทั้งกัน
อุตส่าห์แต่งตัวสวยกันรอกกันเรียกได้พอ
เออ
ว่ามันธรรมดาได้ ให้โชคให้ราบได้เลย
ยายลงแล้วบ่
ตื่นตั้งแต่เช้าคุณได้ปู่เอ้ย
อีพอ ตื่นไปเท่าเท่าคุณนะ
จ้า
ตั้งใจ
นอนกับบ่หลามได้พอคู่เมื่อคืนเหมือนว่าทางเตรียมตัวสิพอนร่างเดียว แม่เนาะ ได้ยินเสียงโดนตีว่าไรเลยพอผู้ขาดว่าฮึบฮึบฮึบผู้ดี ม่วนหลายเนาะลูกเนาะ เออแต่มันตัวมันง่ายเนาะมาคู่ไข่เนาะ
ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้บ่
ใช่เนาะ
เออเอาจึงได้โชคดูแล้วลูกเราใจเย็นๆไม่นานเกินรอพ่อจะให้รางวัลทุกคนเนาะ
โอ้ยส
สาธุค่ะสา
มาวันนี้
า
ธุ
มากี่คน
เนาะ
ไม่ได้นับกันละเนาะ
บ่ได้นับอยู่
พ่อนับพ่อนับให้ก็ได้ใจเย็นเดี๋ยวพ่อรับให้เดี๋ยวพ่อนับให้นะลูกนะขั้นพ่อนับเป๊ะลูก
ไอ้ปู่นับให้เนาะค่ะสาธุสาธุค่ะ ขอบคุณมาก
เอาจ้า จ้าจ้านับ
เป่าปู่ว่าถ้าไม่ไข้ก็เป่าให้เป่าดูปู่
คักคัก มาคักมาเลยมาเป่าดูเอาเนาะ เพียงพูด มาพูดงามกับโลก
สาธุสาธุค่ะ
อย่าปล่อยผู้เดียวได้ปล่อยหลายๆคนในทางนั้นก็ให้เป่าเยอะเดี๋ยวนี้
มันไปจังที่ตัวมันไปจังที่ตัว
เอาให้อยู่ปู่
มันไปจังที่ว่ามาลูกมา เออผู้นี้กับใครคือดอก หาว่าหาว่าได้พองามเมื่อคือพ่อมามา
เดี๋ยวหมูเข้า
เอออีร่างหลักคือว่าจังไหน
มามาธุระอยู่
ถาม
น้ำหวานเล่นขนาด
อยู่
เออถามว่าจะมีโชคไหมพ่อผู้งามผู้งามกับแบบว่ามันธรรมดาได้
จ้าจ้า บ่
มันจะก็โตกบมันเมื่องามมาผู้งามเหมือน
โอ้ยอยู่พี่
มากแต่คำว่าส้มว่างามเลยแบบปู่เอ้ย
เออคืออะไรจะผู้พามาเลยล่ะ แน่เนาะ
บ่มีสาย
พามาจังไหน
อีพ่อจะมาใช้ได้เด้อว่าทำว่าได้กินมกกบอีกเด้อว่า
เอาแล้วยังคุย
อาจารย์
เออ
กันแล้วยังคุยกัน
นี่ก็ภูมิใจเด้อ
จ้าโอเค
เออมาขับมาไงอีนักจอย
ขอให้
ถามว่าอีนั่งหลังว่าจะนังดีไหมดีเออข้อเข็นเว้นห่างบ่มีแล้วลูกเด้อถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมาก็จะได้ด้วยกันนะลูกนะ
เป็นนักว่า
เออจะให้ทุกคนนะไหมใจ
ว่าว่าจะได้อันซื้ออยู่ได้มีจะได้อยู่
เบิ่งบ่ได้ ค่ะ ค่ะ
อยากได้อะไร อยากเป็นครูเหรอ
บออยากเป็นอยากได้
มีสองทับสองเท่าออกมาบ่
เบ้าดีๆแล้วพ่ออยากได้ผัวคู่ ได้บ้าพ่อ ถามว่าคือได้บ่พอได้ให้เขาเอา
มื้อหน้าก็เอามันมานำมื้อหน้าเอามานำลูกสาว
ได้แน่
เอาให้เขาเอา
ให้เขาว่าเอาว่าได้นะ
เออ
ให้เขาเอาได้เลยเอาพ่อเบาดีๆได้ว่าค่ะ
มันเรียนจบแล้วบ่
ว่าทำนาดีอยู่นะถามว่าใช่ใช่ใช่เนาะ
รออยู่เรือน
ได้ก็หรอกมันจะไปคิดหลาย
เฮ็ดเวียกซอยข้อย
มันจะได้เงินตัว
คิด คิดไว้ในใจพ่อ
แม่พิมพ์เลขห้าร้อย
เออนั่นล่ะ
คิดไว้ในใจนะพ่อว่าทางดีอืมอ่ะคือได้โชคอยู่แล้วลูกเด้อ
แต่บักยี่สี่ไปแล้วคือแฟนให้มันไปเฮ็ดงานกรุงเทพได้ปีหนึ่งไปก็ยังนางอ้นนั่นล่ะ ลูกพ่อใหญ่
ใจเย็นใจเย็นได้อยู่ได้อยู่
มันก็เฮ็ดเวียกซอยข้อย
ไม่เป็นไร
มาที่นั่ง
ล้างล้าง
ไม่เป็นไรมาลูกมา
ก่อนจ้า
ของอีนั่งหลาโอ้ยมาด้วยใจแล้วพอแล้ว ด้วยใจเป็นกุศลนะลูกเนาะ
จ้า
มาขอพรจากองค์ปู่ขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีม้าสุขภาพแข็งแรงนะลูกเนาะ
โทรศัพท์ เออเออแม่น
พอเข็มเป็นห่างว่าหูแล้วลูกแล้วถามหาโชคหาราบจะได้เรื่องแล้วลูกเนาะ
ปล่อยๆก็เว้าคือเจ้าเว้า
ไม่นานเกินรอพอเหลือจากหมื่นทิพหาหมื่นทิพห้าบาทเนาะได้เนาะสิบห้าเนาะจำได้เนาะ
ในช่วงก่อนยายบ่ปูอยากมีมดมีสินเด้มีสินหลาย
ขั้นบ่ได้โชคก่อนไงบ่ได้เลยพอ ได้ได้ สิบห้า จำว่าสิบห้า เนาะโอเคเนาะ ได้ลูก เออมาลูกมาอีร่างหลังมาลูกมา อีพอเบิ่งหายเลยว่าค่ะ
เลี้ยงลูก ซื่อๆเนาะ
คือได้โชคไงทั้งเขา
ครูบานะครับ
ว่าค่ะ
แต่ว่ากรุงเทพมัน
ข้อถึงเบิ่งหายบ่รู้ถามหาโชคไง
ผู้ชายฮะ
พ่อได้แต่บ่ไงปานใดแล้วลูกเด้อ
ไปลังเกียจ
ตามแห้งเจ้าของทางตัวแม่นบอก
คนที่ลังเกียจ
บ่ไปไกลคำแก้วบ่ฮู้กัน
ถามว่าคือได้โชคได้หรือเด้อลูกเด้อให้อธิษฐานจิตเอานะลูกนะ อธิษฐานจิตขอเพิ่มภาพบารมีปูที่ปะค้าปูตา คือทุ่มขึ้นเก้าแบบอธิษฐาน ถ้าได้ลูกจะมาร่วมสร้างได้หรือเด้อลูกเด้อใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ได้นะลูกนะนะ อ่ะผู้ใดบาทนะ
ต่อคิวมาต่อคิว
บ่ออกมาจากกันซื่อๆดอก
เขาคือนั่งหลัง
คำแก้วเอ้ย
เพราะคือมือให้ไม่มือ
เดี๋ยวเพิ่นสิแต่งให้ดอก
ถามหาโชคหาราภก็พอได้นะลูกนะถามว่าดวงดีวาสนาดีไหมดีพอไปได้เนาะไม่เป็นไรเขาเข็มเป็นหายกับว่าไม่พัดคายออกไป
อดเอาคำแก้ว
ถามว่าถือจะโชคหวดหนึ่งบ่พอได้ ถูกต้องถูกต้องได้อยู่แล้วลูกเด้อ ไม่เป็นไรลูกอย่าไปคิดกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปแล้วลูกเด้อถึงได้พบสิ่งดีๆได้อยู่แล้วลูกเด้อไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อช่วยเอง ฐานะได้มาร่ำชอยกันเนาะ มารำคารวะช่วยกัน อาบาทหนึ่งมาผู้ใดลูกมา
อันนี้ทางนี้เอาตามลูกน้องหลานสาว
เออมาทาง
ไปคำ
ล่า
ชื่อว่าจังไรลูก
แก้ว
วชิราพรสว่าง
ถามว่าเออนั่งหลัง ทิ้งชาตาวาสนาหนึ่งรู้แล้วลูกเด้อ
อืม
ถามหาข้อเขียนมือหายว่ามึงถามหาถูกหาหลักกับพ่อได้หรือหรอ ไม่เป็นไรหรอก อยากถามอะไรถามได้นะลูกนะ
ถามนี่นะ อันถามหาจะเอาผัวนี่บ่
เออถามหา
ถามหาครูตัว
ถามหาคู่ขี้
ได้หลานเคยได้หลาน
ครู
ถามหาครูตัว
เคย
ครูชีวิต
เออ ที่ได้ผัวว่าพอถามอะไรว่าค่ะเป็นงั้นถือว่าได้ขั้นเอา
ยังเป็นสาวอยู่บ่
ได้อยู่นะ ไม่ขี้ลูกมีคู่อยู่นะถามว่าจะได้ไหมได้ ถามว่าถือดีว่าพอไข่อยู่นี่พอได้อยู่หรือเปล่า
ถ้าลงไปกรุงเทพรอบนี้จะ มีส่งอยู่แล้ว
ถ้าลงไปกรุงเทพงวดนี่คือไม่โฉบเพราะอะไรวะลูก
หมายถึงว่าน่าจะดีบอกการงาน
กิจการงานก็ดีขึ้นไปได้ไปได้แล้วเริ่มไปได้ก็เป็นนะไม่เป็นไรดวงดีอยู่นะ ผ่าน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 ตลอด เนาะเอา
คือคือน้ำมูกกับสิบบาทนี่เนาะ
เออผ่านตลอด ของอีร่างหลังคือว่าจะไรทองไข่วะ
อุปราชจ้าทองไข่อุปราช
โอ้ทองไข่กับทองกับของกับเป็นน้ำจังหวะ ผ่านมาเนาะ ทองไข่ว่าผ่านว่า
จ้า
พอถามเลยดวงดึงว่าว่า ถามว่าดวงแล้วลุงเราเคาะคือเรื่องหายว่ามึงถามหาโชคหาหลักกับพ่อถือใจหรือเปล่าลูกแต่เรื่องนี้ทำไมหนักใจจังเนาะหนักใจเรื่องอะไร เดี๋ยวกับพานคนไปแล้วเด้อเดี๋ยวพอถือคอยอธิษฐานถึง คือขึ้นขึ้นแล้วก็ได้เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อช่วยเอง เดี๋ยวก็ดีขึ้นหมดยัง
จ้า
เออเหลืออยู่จากคน
ไปคำแก้วสิได้เนื้อคู่อยู่บ่
อ๋อเดี๋ยวอย่างไรแล้วเขาแบบ
หมู่หาแล้วเป็นหมายเมื่อสักครู่
จะไปหาเอาผัวนะมันงาม
ไม่จะว่าสั่นได้ปูเด้อ
มื้อนี้ค่ะ
งามมาหลอกมาร่ำมากับมาบ่ได้ผัวข้า
ได้คือเก่าปู
มื้อนี้ได้มาฟ้อนมาลำให้ปู่เบิ่งนี่
พอถือได้โชคว่าพอมาพอมาร่ำออรับช่อนอ่อนแอนหายพอคนมวนอยู่นะ ถามหาโชคหาหลักกับพ่อได้แล้วลูกแล้วเคาะแข็งมือหายมามือแล้วลูก เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็มีโชค
เนื้อคู่กันเด้สิได้เป็นเนื้อคู่กันอยู่บ่
โคตรคือมีพ่อแม่ครูบอกว่าแม่
อีก
พ่อแม่ เขียงอีกบอกพ่อแม่ เอาอีกไหม
มันสิได้โง่มาหากัน
เอาอีกแล้วอ่ะ ถึงก็มาว่าพอมาแต่ว่าบ่แม่น
อืม
เนาะ
เอาไปเห็นอย่างเนาะ
เป็นหมู่กันซื่อๆบ่
เออเพราะปานนั้นล่ะ ได้แล้วก็ไปไปแล้วก็มามาแล้วก็ไป
จึงได้โชคได้ลาภละทางหลายกับปู่จึงวิธีวิ
เออถึงได้โชคลูกหลักลูกอธิษฐานเอาแล้วลูกแล้วอธิษฐานถึงขอเพิ่มภาพบาารมีปูที่พระเขาปูตามแล้วก็ได้แล้วลูกเด้อใจเย็นใจเย็นเออได้โชคลูกโอเคได้เลย มาลูกมา
มาออกมาคำแก้ว
ใช้อีนักข้าวแก้วอยู่ไหน
อยู่นี่แหละค่ะ
แก้ว
อันนี้มัน
อีนักข้าวแก้ว ไม่เป็นไรหรอก พอถามว่าถึงไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หมายไม่หรือแล้วลูกแล้วคอแข็งไม่หายพัดพายออกไปว่าเป็นกันว่าเป็นหนังแล้วลูกแล้วที่จะโชคไงว่าพอกับพ่อได้หรือแล้ว ถามว่าดวงดีกับว่าไข่ปันไหนเนาะดวงกับหลังเนาะเนาะ ดวงไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็พอไปได้นะในเมื่อได้มากราบข้าระวะแล้วเอาก็จะช่วยนะลูกเนาะช่วยรวมกันด้านสิ่งไหนบ่ดับก็ดีให้พัดให้พายออกไปให้มีกระสุกกระหลับกระสุกกระหมานะลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อจะช่วยนะลูกนะ